สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพันธุ์ถั่วลิสงกันนะคะ
เรามารู้จักปัจจัยที่มีผลต่อผลผลิตของถั่วลิสงกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ พันธุ์ของถั่วลิสงนั่นเองค่ะ และอย่างที่สองนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมค่ะ และประการสุดท้ายนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อผลผลิตถั่วลิสงขาดไม่ได้เลยสำคัญมากๆ ก็คือการจัดการของผู้ปลูกค่ะ ทีนี้เรามาดูหลักการเลือกพันธุ์ถั่วลิสงกันต่อนะคะ ประการแรกเลย เลือกพันธุ์ที่เหมาะกับชนิดของดินและสภาพภูมิอากาศ ประการที่สองนะคะ เลือกพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงและมีคุณภาพ และประการสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ต้องเป็นพันธุ์ที่ตรงตามความต้องการของตลาดค่ะ รูปแบบการใช้ประโยชน์นะคะ จะมีทั้งแบบแรกเลยก็คือถั่วลิสงทั้งฝักนะคะ เป็นถั่วฝักต้มฝักสดนะคะ ก็ ก็จะเลือกพันธุ์ที่มีฝักยาว สามถึงสี่ เมล็ดสม่ำเสมอ ฝักคอดน้อย เปลือกบาง มีจะงอยน้อย ก็คือผิวเขา ผิวเขาจะเกลี้ยงเกลาค่ะ เช่น พันธุ์กาฬสินธุ์สองนะคะ ขอนแก่น แปดสี่ขีดแปด ค่ะ
อีกรูปแบบหนึ่งนะคะของการใช้ถั่วลิสงก็คือ ถั่ว ที่ใช้กระเทาะเมล็ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสงอบคั่วทราย ถั่วลิสงคั่วทอด แล้วก็ถั่วลิสงทอดอบเนยนะคะ พันธุ์สำหรับใช้เมล็ดแห้งนะคะ ก็จะมีไทยนานเก้า ขอนแก่นห้า ขอนแก่นเก้า ขอน
การเลือกใช้พันธุ์ถั่วลิสงนะคะ สำหรับใช้ในรูปฝักสด พันธุ์ที่แนะนำได้แก่ สขสามแปด ขอนแก่น หกศูนย์ขีดสอง ขอนแก่นสี่ กาฬสินธุ์หนึ่ง และกาฬสินธุ์สองค่ะ สำหรับพันธุ์ถั่วลิสงที่ใช้ในรูปฝักแห้งนะคะ พันธุ์ที่แนะนำได้แก่ ไทยนานเก้า ขอนแก่น หกศูนย์ขีดหนึ่ง ขอนแก่นสี่ ขอนแก่นห้าค่ะ ส่วนพันธุ์ถั่วลิสงเมล็ดโตนะคะ พันธุ์ที่แนะนำได้แก่ ขอนแก่น หกศูนย์ขีดสาม และขอนแก่นหกค่ะ ทีนี้เราก็มาลองเลือกใช้พันธุ์ให้เหมาะสมกับแหล่งปลูกนะคะ ถ้าดินอุดมสมบูรณ์น้ำเพียงพอแล้วเนี่ย ปลูกได้ทุกพันธุ์ค่ะ แต่ถ้าดินอุดมสมบูรณ์ปานกลาง มีฝนทิ้งช่วงนะคะ แนะนำไทยนานเก้า แล้วก็สขสามแปดค่ะ ถ้าจะต้องการปลูกตามหรือปลูกก่อนพืชอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นไทยนานเก้า ขอนแก่นสี่ กาฬสินธุ์หนึ่งค่ะ
รู้จักพันธุ์ถั่วลิสงกันแล้ว ก็อย่าลืมเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมมาปลูกนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ